พวงมาลาของเจ้าคุณพระสินีนาฏ พิลาสกัลยาณี วางที่หน้าโกศศพสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ช่วง วรปุญโญ ปริญญธรรม 9 อดีตที่ปรึกษามหาเถรสมาคม อดีตประธานสมัชชามหาคณิสสร และอดีตเจ้าอาวาสวัดปากน้ำพระอารามหลวง